ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีฝนตกปกคลุมร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ล่าสุดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกามีรายงานจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนว่ามีฝนตกหนักและความแรงเพิ่มขึ้นในพื้นที่อำเภอวังสะพุงอำเภอภูกระดึงอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยและบริเวณอำเภอภูผาม่านอำเภอชุมแพอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นส่งผลให้มีน้ำทยอยไหลลงสู่เขื่อนอุบลรัตน์อย่างต่อเนื่องระดับน้ำเมื่อเวลา แปดนาฬิกาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกสาม เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางปริมาณน้ำมีอยู่จำนวน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้าจุดสี่แปด ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น หกสิบหกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งระดับน้ำเก็บกักปกติสูงสุดที่เขื่อนอุบลรัตน์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ปริมาณน้ำที่สามารถใช้งานได้มีจำนวน หนึ่งพันสี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเมื่อวานมีน้ำไหลเข้าจำนวน หกสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะเดียวกันเขื่อนอุบลรัตน์ก็ยังคงระบายน้ำลงสู่ลำน้ำพองผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้าวันละ แปดแสน ลูกบาศก์เมตรเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าและให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ในการอุปโภคบริโภคซึ่งเขื่อนอุบลรัตน์ยังสามารถรับน้ำได้อีกจำนวน แปดร้อยห้าจุดแปดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร